ครับผมพญาผึ้งอึ่งอุบลครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เกือบสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่โรงเรียนกับอยู่ค่ายเพชรยินดีครับ
อ๋อทีแรกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนก่อน แล้วกลับมาซ้อมมาเก็บตัวที่ค่ายเพชรยินดี
ครับผมมาลดน้ำหนักครับ
มาที่เพชรอืมกี่วันมาอยู่ที่นี่ ประมาณ
อ่า อาทิตย์กว่าครับ
อืมแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
เจ้าพญาไฟกับสายโลหิตครับ
อืมที่เพชรยินดีนะ
ครับผม
อืมแล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าจะสิบหกแล้วครับผม
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบสี่ครับผม
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ได้ทุกรูปแบบครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับกาก้า เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ฝีมือครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็อยู่ขึ้นอยู่ที่หัวหน้าค่ายครับจะบอกเกมมา
อืมก็คือดูมวยเขาวางแบบไหนใช่ไหมแล้วลูกพี่จะค่อยสอนแก้เกมตรงนั้นเลย
ครับผม ครับผม
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์ละ
ยังไม่ได้ต่อยสักไฟต์เลยครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรก
ครับผม
แล้วคิดว่าร่างกายตัวนี้เราประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เกือบถึงร้อยครับ
เกือบถึงร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
ยังก่อนปิดโควิดเราต่อยไฟต์สุดท้ายไว้เลยแล้วปิดโควิดนั้นเราต่อยไว้ที่
เอ่อ อยู่ต่อยกับแบงค์เก้าเก้าครับ
อืมเป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
พลาดแพ้เข้ามา
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ไปต่อยแทนเขาครับ
อ๋อไปแทนด้วยก็เลยปล่อยปล่อยไป
ครับผม ครับผม
อืมอันนั้นนานยังประมาณกี่เดือนที่หยุดมาทั้งหมด
อืม เกือบปีครับ
เกือบปีอ๋อแล้วมาไฟต์นี้เลยใช่ไหมแต่ร่างกายตัวนี้สมบูรณ์
ครับผม ครับ
อืมไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บนะ
ไม่มีครับ
อืมคิดว่าถ้าเข้าหลอกเข้าไปชั่งนี่มาน้ำหนักเกินหรือขาด
น่าจะเกินอยู่ครับ
เกินอยู่แต่ก็ไม่มีปัญหามาวิ่งร่างกายเอา
ครับผม ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยร้อยห้าสิบไฟต์ได้เราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับผม ศรีเกษครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากติดตามลูกหลานนำแหน่เด้อครับ คนศรีเกษครับผมฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ
อืม เต็มที่แน่นอนคู่แรกเลยนะวันนี้นะ
ขอบคุณครับ ครับผม ครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ